ครับผม อยู่กับผม Num Excavator ครับมา ชมต่อครับ ต่อสลิงแล้วครับนี่ จะขึ้นไม่ขึ้นเอา แม่ย่านางครับขึ้นขึ้นครับนี่ เจ้าที่เจ้าทางครับเอา ขึ้นไปทำงานครับหลับมา2 อาทิตย์แล้วครับเนี่ย3 พลังบวก เอา ดึง ขยับไหมครับนะ โอ้เสียงสลิงลั่นครับ ค่อยๆครับค่อยๆขึ้นครับนะ นี่ครับคนสั่งการครับ พอให้ตึงครับตึงแล้วก็หยุดตึงแล้วก็หยุดครับเนี่ย ไม่กลัวเลยครับกลัวสลิงขาด ไปอยู่ใกล้ไม่ได้ครับอันตรายครับเนี่ย เอาเริ่มขยับแล้วครับเนี่ย อ๋อคันนู้นมีปัญหาครับเจ้าซานี่ครับ โอ้มาเร็วครับมาเร็วไปแล้วครับมาเร็ว เหมือนว่าเจ้าซานี่จะมีปัญหาครับโอ้ ซานี่น่าจะได้ขยับใหม่ครับเนี่ยน่าจะได้ขยับตำแหน่งใหม่ครับ ตำแหน่งไม่ดีครับเนี่ย โอ้ดูเหมือนว่าเจ้าซานี่ครับน่าจะมีปัญหาครับต้องขยับใหม่ครับเนี่ย น่าจะตัวขาค้ำยันครับไม่อยู่ครับ โอ้ลงไปครับนี่ดูลงครับเนี่ย ถ้าน้ำมานี่เรียบร้อยเลยครับนี่นู่นแหละครับปีหน้านู่นแหละครับนี่ ต้องรีบเก็บกู้ก่อนครับนี่ ถ้าไม่รีบนี่ น่าจะเรียบร้อยครับนี่ โอ้ตอนลงมาก็น่าจะ จิ้มก่อนครับเนี่ย แสดงว่าดิ้นไปดิ้นมา จมครับเนี่ยอ๋อ ขยับแล้วครับเครนครับนะ เครนเริ่มขยับแล้วครับ ขยับใหม่ครับตั้งลำใหม่ โอ้น่าสงสารครับนี่จมมา2 อาทิตย์ครับเนี่ย จมแมว 320D ครับแมว จมน้ำมา2 อาทิตย์ ดูครับสภาพครับเนี่ยโอ้ยับเลยครับเนี่ย น่าจะคันนี้ลงไปช่วยคันข้างหลังครับเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับฝนตกทุกวันครับนี่ เริ่มขยับแล้วครับนะ ขยับเครนครับ ดูท่าพี่น้องว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย วิธีลากครับก็คือจะลากลักษณะมุมเอียงครับลากขึ้นมาตั้งไว้ตรงกลางนี่ครับเนี่ย ลากขึ้นมาครับตั้งไว้ตรงกลางแล้วก็ยก2 ครั้งครับเนี่ย แล้วก็ค่อยยกครับเพราะว่า เครนน่าจะยื่นแขน มากไม่ได้ครับเนี่ย ยื่นแขนมากน่า จะคว่ำครับ โอ้ใช้แมคโครกดตูดทั้ง3คันครับใช้แมคโครกดตูดเครนไว้ครับ เพื่อถ่วงน้ำหนักครับเนี่ย โอ้เห็นแล้วสลดใจครับแมคโครครับ ถ้าคนที่มีตังก็จะไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเจอคนที่กำลังเริ่มธุรกิจมาจมแบบนี้ครับนี่ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้พี่น้องเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปครับคันนั้นกำลังตั้งขาครับ เดี๋ยวจะรอดูตอนยกเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม เราจะอยู่จนกว่าจะขึ้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ